สำหรับคนที่อยากทำร้านอาหารนะครับ EP สอง นะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่ต่อเนื่องจากอันที่แล้วนะครับ อันที่แล้วนะเราแค่เกริ่นว่าประเภทของร้านอาหารเป็นยังไงบ้าง อันนี้ EP สอง ครับ เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดโดยคร่าวๆนะครับสำหรับร้าน Fast food นะครับ กับพวก A la carte นะครับ ว่าการออกแบบเนี่ย การคิดคำนึงถึงการออกแบบหรือการวาง แผนการเบื้องต้นเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ คุณยังอยู่ในช่องของ Kongworkshop นะครับ ช่องที่จะมาบอกเรื่องงานตกแต่งภายในและงานก่อสร้างทุกประเภทไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เราจะนำเสนองานก่อสร้างให้คุณนะครับ ครับ สำหรับ EP สอง ตัวนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ Fast food เลยนะครับ Fast food เนี่ยครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับ พวก Fast food เนี่ยร้านอาหารของ Fast food เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ อันดับแรกเรามาเริ่มที่หน้าร้านกันก่อนนะครับสำหรับบางร้านนะครับ ที่ พวกแบรนด์ Fast food ใหญ่ๆเนี่ย หลักสำคัญเลยนะครับสำหรับการออกแบบหน้าร้าน ไม่พ้นเรื่องของ signage นะครับ signage เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากๆแทบจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับการออกแบบหน้าร้านนะครับแล้วมีพื้นที่ในการตกแต่งของ signage เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบเป็นพื้นที่ทั้งหมดนอกนั้นก็จะเป็นพวกสี corporate แล้วก็ material วัสดุต่างๆนะครับซึ่งของ พวกร้าน Fast food พวกนี้นะครับแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตาม สีสันโลโก้นะครับตาม corporate ที่ผมได้เคยคุยกันไว้นะครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับส่วนสีที่ใช้นะครับบางสีที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้สีแดงเพราะว่าสีแดงเนี่ยกระตุ้นการอยากทานอาหารนะครับเขาเลยใช้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับส่วน ทางเข้ามานะครับของพวกร้านประเภท Fast food นะครับ ทำไมเขาถึงจะต้องเปิดทางเข้าให้กว้างที่สุดนะครับเพื่อจะดึงคนให้เข้าไปนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำ Fast food นะครับเราต้องทำ circulation คือทางเดินเนี่ยเข้าไปนะครับแล้วส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับรอที่จะสั่งสั่งอาหารนะครับคือก็จะสามารถที่จะเลือกเมนูก็ได้นะครับแล้วไอ้ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือพวก signage นะครับ signage เนี่ยสำคัญมากนะครับคุณสามารถใส่โปรโมชั่นนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นตัวดึงดูดให้ลูกค้าคุณเนี่ย สั่งพวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของคุณนะครับแล้วทำไมเขาถึงทำเคาน์เตอร์ขนาดนี้แล้วให้เห็นครัวนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะมีหลักการคิดที่ว่า มันเป็น Fast food ก็จริงแต่ว่าอาหารคุณที่ได้รับเนี่ยจะเป็นอาหารที่สดใหม่ทำใหม่นะครับก็คือมองเห็นแล้วก็จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าอาหารของคุณสะอาดนะครับอย่างเช่นเดียวกับพวกร้านซูชินะครับที่เขานำเอาเคาน์เตอร์มาวางไว้ข้างหน้าแล้วก็วางวัตถุดิบที่สดใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาปลาหมึกหรือหอยต่างๆนะครับที่เขามาวางไว้แล้วก็มาทำให้คุณเห็นนั่นแหละครับก็คือเป็นจุดขายแล้วก็ทำให้คุณมั่นใจในคุณภาพของสินค้านะครับเพราะฉะนั้นพวกร้าน Fast food เขาเลยนิยมทำกันอย่างนี้นะครับส่วนพวกพื้นที่นั่งนะครับพื้นที่นั่งของ Fast food นะครับที่ผมได้ ได้คุยไปนะครับพวกพวกเนี้ย มันจะแล้วแต่ขนาดพื้นที่แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เน้นพื้นที่นั่งมากนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับของครัวแต่บางที่อาจจะแค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ที่พื้นที่เพราะว่าพวก Fast food เนี่ยคุณมาซื้อแล้วก็เอาไปทานได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแค่หลักการคิดในการออกแบบเบื้องต้นนะครับของ Fast food นะครับครับส่วนอันที่สองนะครับเรื่องของ เอ่อพวกร้านที่มันเป็น A la carte นะครับ หลักการคิดของ A la carte นี่คืออะไรนะครับ A la carte พวกนี้จะเป็นร้านอาหารที่เป็นสั่งเป็นเซตไม่ว่าจะเป็นพวกสปาเกตตี้สเต็กเอยหรือว่าพวกเบนโตะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะถือว่าเป็น a la carte ร้านสไตล์เนี่ยครับเขาก็ไม่ได้เน้นการดีไซน์มากเพราะว่าพวกนี้เขาก็จะมีเหมือนลักษณะของ อาการทำเป็นเหมือนสาขาเหมือนกันนะครับซึ่งเป็น ต้องให้ทุกคนได้รู้ว่าไปที่ไหนก็คือร้านของเขานะครับเขาก็จะเน้น signage เหมือนกันข้างนอกแต่ว่าไม่ได้เน้นใหญ่เท่ากับพวก Fast food นะครับแต่ก็มีความสำคัญ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนการเดินเข้ามาข้างในอย่างบางร้านประตูทางเข้าอาจจะไม่ใหญ่มากเข้าไปแล้วก็มันจะมีพื้นที่ที่ใหญ่แต่ว่าเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการนั่งทานนะครับพวกนี้ ก็จะต้องออกแบบการนั่งทานให้ ให้สะดวกสบายที่สุดนะครับแล้วร้านเขาก็จะไม่ได้เน้นครัวนะครับแต่บางร้านก็จะมีสำหรับครัวที่โชว์นะครับ พวกนี้เขา จะเน้นการสร้างสาขา นะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบเนี่ยครับเขาจะออกแบบคล้ายๆกันหมดเกือบทุกสาขานะครับส่วนพวกเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับบางร้านเขาจะไว้ด้านหน้านะครับถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าบางร้านก็จะอยู่ด้านหลังติดกับครัวนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง อามาอยู่ด้านหน้าเพราะนะครับสำหรับ à la carte พวกนี้ขั้นตอนในการคิดเนี่ยก็คือแบรนด์ corporate เป็นสำคัญเรื่องสีสันเรื่องรูปทรงนะครับนะครับแล้วก็การ service ลูกค้าช่องทางเดิน circulation ในการใช้งานเนี่ยครับ มันก็สำคัญ มากๆครับ ถ้าคุณสังเกตดูนะครับ พวกนี้นะครับเขาจะเน้นให้การ service นะครับสำคัญ ส่วนพวกผนังเนี่ยอาจจะมีการตกแต่งนะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการออกแบบนะครับ เรื่อง fast food กับร้านอาหารพวกเป็น A la carte นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถ สอบถามได้ช่องทางของใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าใน Facebook นะครับ ในช่องของ Kongworkshop นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูในช่องของ Kongworkshop นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ